เห็นการเกิดดับใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะแบบฉันเห็นล่าสุดเมื่อประมาณเดือนสองเดือนก่อนเนี่ยแหละ มีอยู่ครั้งหนึ่งคือตอนนั้นอะวันนี้ขับรถอยู่ แล้ววันนี้ก็พิจารณาร่างกายไปด้วย ความเป็นธาตุดินน้ำไฟลม ร่างกายเรื่อยๆอ่ะอันค่อยคุยกันทีหลัง พิจารณาไปขับรถไปประมาณอยู่ชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วเวลาที่เราพิจารณา มันจะมีความคิด มันจะมีสังขารอีกชั้นหนึ่ง ไม่รู้ว่าเรียกว่าอีกชั้นหนึ่งไหม แต่ว่ามันเป็นสังขารที่มันซ้อนกันกับ กับที่เรากำลังพิจารณาอยู่ การที่เราพิจารณาอยู่มันเป็นการที่เราเจตนาใช่ไหมคะ แล้วมันจะมีสังขารที่นอกเหนือเจตนาผุดขึ้นมาอีกทีนึงซ้อนกัน แล้ววันนี้ก็ได้ยินพร้อมกัน แล้วตอนนั้นอะพอพิจารณาไปปุ๊บขับรถไปปั๊บ มีรถแบบขับแทรกขับขับเบียดอะไรอย่างเงี้ย สังขารผุดขึ้นเลยนะ คือพิจารณาอยู่นะ แต่สังขารอีกอีกชั้นหนึ่งอะมันผุดขึ้นมาปุ๊บ มันบอกว่าขับรถดีๆไม่เป็นไงวะ และไอ้จังหวะที่มันผุดนั่นแหละ เป็นจังหวะที่วันนี้แบบเฮ้ย แบบ amazing เอ้าสังขารแม่งพูดได้ สังขารมันพูดได้ไงวะ คือก่อนหน้านี้เรารู้อยู่แล้วว่าสังขารมันไม่ใช่เรา แล้วเราก็คอยสอนจิตอยู่ตลอด แต่ครั้งนั้นอะมันไม่ใช่ครั้งที่เราสอน มันเห็นอะว่าสังขารไม่ใช่เราจริงๆ มันเหมือนกับว่าสังขารมันเป็นคนละอย่างกับเรา มันแบบมันแยกออกมา คือเราไม่ใช่คนสั่งมัน เรายังไม่ทันจะคิดคำพูดนี้ประโยคนี้เลย มันด่าของมันเอง พอเราเห็นแบบนั้นใช่ปะเราตกใจ จังหวะนั้นอะก็เห็นเลยว่าเฮ้ยณขณะที่สังขารมันผุดอะสัญญามันก็ผุดตามมาทุกคำเลย ขับรถดีๆไม่เป็นไงวะ คือสัญญามันผุดขึ้นมาแล้วแปดรอบเหมือนกัน เดี๋ยวไปต่อนะคะ